สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ วันนี้ผมจะพาไปชมตัว spacer อะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์ไม่นะ เป็น spacer เป็นปลอกกันสั่น แล้วก็เป็นงานทั้งแบบสร้าง สั่งสร้างได้ตามออเดอร์ลูกค้าที่มีทั้งปลอกกันสั่นในตัว หรือ จะเป็นปลอกกันสั่นที่แบบเป็นสีสันทางร้านเราก็มีจำหน่ายนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชม ก็มีทุกขนาดเหมือนกันนะครับ สั่งได้หมดเลยนะครับ ยกเว้นที่เป็นสีเนี่ยอาจจะไม่ครบนะ นอกจากว่าใครที่แบบสั่ง spacer สี่มิลแล้วอยากได้ปลอกกันสั่นในตัวแบบนั้นอาจจะไม่มีสีนะครับ จะเป็นสีกลึงทั่วไปนะครับ เดี๋ยวพาไปชมดีกว่า จะได้เข้าใจกัน โอเคครับ ที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านะครับ จะเป็นพวก เอ่อ spacer นะครับ ยังไม่ถึงอะแดปเตอร์นะ ถ้าอะแดปเตอร์มันจะมีตัวน็อตเสริมออกมาถูกไหมที่เป็นแบบอะแดปเตอร์มันจะมีน็อต แต่อันเนี้ยยังคงเป็น spacer นะครับ ที่เอาไว้รองจาก เดือยเดิม หรือว่าน็อตเดิมเนี่ยเราสามารถเสียบเข้าไปในเดือยเดิมได้เลยอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นคือ spacer นะครับ ซึ่งอยากให้ ล้อมันล้นออกมากว่าเดิมประมาณกี่มิลก็ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือก เดี๋ยวผมแนะนำเป็นตัว spacer ของ งานที่ร้านก่อนละกันนะครับ คือมันจะ มันก็จะเหมือน spacer ทั่วไปแต่ มันจะมีปลอกกันสั่นตัวนี้ ตัวนี้ในตัว มีปลอกกันสั่นในตัวจริงๆเนี่ยปลอกกันสั่นนะมันจะไม่มี spacer มันก็จะเป็นแบบสวมเข้าดุมเดิมรถอะไรเนี่ยทั่วไปนะครับ จะเป็นทรงนี้ อ่าเมื่อกี้ถึงไหนแล้วไม่แน่ใจ ก็คือเป็นว่าจริงๆ spacer มันจะไปมันจะไม่มีตัว กันสั่นนะครับ อันนี้เป็น spacer สี่มิลนะ เป็น spacer สี่มิลนะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะมีปลอกกันสั่นในตัวนะครับ เป็นงานกลึง เป็นงานกลึงนะครับ แบบนี้มันจะมีสำเร็จรูปนะ ที่ร้านผมจะมีแบบ สำเร็จรูปที่เป็นทั้งสี่มิลหกมิลทั้ง Toyota และ Honda นะครับ หรือว่ารุ่นอื่นลองสอบถามเข้ามาดูนะครับ ตัวนี้มันตก ตัวละนะ เราคุยกันที่ตัวตัวละนะครับ ตัวละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ตัวละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่นะครับ อ่าแต่ถ้าเป็นเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ อันนี้ตกตัวละร้อย สี่ตัวก็สี่ร้อยนะครับ เนี่ยตกตัวละร้อยนะ คือกันสั่นทั่วไปที่ไม่มีตัวรอง spacer นะครับ อ่ะตัวนี้ตกตัวสองร้อยห้าสิบทรงมันเป็นแบบนี้ไม่รวมส่งนะครับ ราคาผมยังไม่รวมส่งนะ เป็นงานกลึงนะครับ ต่อมาเป็นตัวกันสั่น กันสั่นตัวนี้ตกตัวร้อยถูกไหม แต่พอ เอาตัวเนี้ยไปชุบสี มันก็จะมาเป็นตัวนี้ ซึ่งถ้าล้อคันไหนที่ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไร ตัวล้อไม่ได้มีตัวปิดฝาดุมล้ออ่ะ มันก็จะมองเห็นด้านในถูกไหม เราก็จัดใส่ให้มันมีความสวยงามเข้าไปนะครับ ซึ่งจริงมันมีหลายสีนะ มีทั้งแบบพวกสีทองสีอะไรแล้วก็สีส้ม เออ ผมยังไม่ได้หยิบสีส้ม เดี๋ยวผมไปหยิบสีส้มมาก่อนนะ อ่ะ นี่มันจะเป็นสีส้มนะครับ มันจะมีสีส้ม สีแดง แดง ส้ม น้ำเงิน และจริงๆสีนี้ก็มี สีทอง จริงๆมีสีม่วงด้วย แล้วก็สีอะไรนะ ไม่รู้เดี๋ยวผมลองหารูปขึ้นให้ดูแล้วกันนะครับ อ่า มันเป็นประมาณนี้ก็จะมีหลายรุ่นนะ มีตั้งแต่ เจ็ดสามห้าหก เจ็ดสามห้าสี่ ห้าหกเจ็ดสาม เอาเป็นว่าไม่ว่าจะ Honda Toyota Mitsu อะไรพวกนี้มีทำหมดนะครับ ก็ลองสอบถามเข้ามาก่อน เพราะบางรุ่นที่มันแปลกๆก็ไม่มีทำนะครับ เพราะว่ามัน มันต้องทำมาเยอะเขาก็เลยไม่ทำมามาขายนะครับ ตัวนี้ตัวเนี้ยตกตัวละร้อยถูกไหม ตัวละร้อยนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ ตกตัวละสองร้อยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ตกตัวละร้อยห้าสิบบาท ตกตัวละร้อยห้าสิบบาท ก็คือชุดหนึ่งอยู่ที่หกร้อยบาทนะครับ ตัวนี้นะ ตัวละร้อยห้าสิบบาทนะครับ ไม่รวมส่งนะครับ ไม่รวมส่ง ไม่รวมใส่นะครับ ค่าใส่มาที่ร้านก็ ล้อละห้าสิบบาท ก็ค่าใส่อยู่ประมาณสองร้อยนะครับ ก็ตกประมาณแปดร้อยนะครับ พร้อมใส่ โอเค ต่อมาเป็นแบบของพวก ดีมง ดีแม็ก ก็มีทำนะ ดีแม็ก ก็จะมีจริงๆมันก็มีทุกสีเหมือนกันนะ แต่ของมันหมดนะครับ ผมก็มารีวิวประมาณนี้ พวก ดีมง ดีแม็ก จะเป็นสเปคร้อยหก หรือว่าจะเป็นพวก Ford Ford หรือว่า Mitsu อะไรพวกนี้ก็ลองสอบถามเข้ามา ซึ่งราคาพวกนี้จะตกตัวละสองร้อยเลยนะ มันจะแพงกว่าตัวนี้นะ ตัวนี้ร้อยห้าสิบถูกไหม ตัวนี้สองร้อยนะครับ ที่เป็นสีนะครับ ก็มีของมีก็มีอยู่สามสีเหมือนกันนะครับ แล้วก็จริงๆมีพวกสีแดงสีส้มอะไรเงี้ย แต่ของมันหมดนะ อ่า อันนี้คือใส่พวก ดีแม็ก ก็ใครที่ พวก ดีแม็ก ที่เป็นหกรูนะครับ แล้วดูมันโชว์ใช่ป่ะ อยากสวยงามก็จัดได้เลยนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ เป็นงานชุบสีนะครับ ต่อมานะครับ งานที่แบบ ตามสั่งเลย อันนี้ไม่มีไม่มีแบบสำเร็จรูปแน่นอนนะครับ เป็นงานกลึงสั่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยุโรปรุ่นไหนก็ตามนะครับ เบนซ์ บี เอ็ม Porsche Audi อะไรคือเราสามารถทำได้หมดนะครับ ซึ่ง บางคันใช่ไหมล้ออ่ะล้ออ่ะมันหุบเข้าไป แล้วเราอยากให้ ล้อเนี่ยมันล้นออกมา โดยที่ รถพวก เบนซ์หรือรถยุโรปเนี่ยมันจะมันมันจะไม่มีน็อตตัวผู้ข้างในถูกไหม มันจะต้องเสริมน็อต มันจะต้องเสริมน็อตตัวนี้ให้มันยาวขึ้นเพื่อที่เราจะใส่ตัวนี้เข้าไปเพราะว่ารถยุโรปนะครับดุมเนี่ยมันจะเป็นโล่งๆเลยมันจะไม่มีน็อตโผล่เพราะว่าเราต้องเสียบเนี่ยเข้าไป แทนน็อตเดิมอ่าเท่ากับว่าถ้าเราอยากให้ล้อมันล้นเราต้องซื้อตัวนี้ใส่ นะครับซื้อตัวนี้ใส่ซึ่งของผมเป็นงานสร้างนะครับสร้างประมาณ สามถึงห้า วันนะครับแล้วแต่ออเดอร์ลูกค้านะครับ ตัวหนึ่งก็ตกประมาณ แปดร้อยถึง พันหนึ่งนะครับเป็นงานอลูมิเนียมเกรดดีมากนะครับรวมถึงน็อตแท้ตัวนี้ด้วยนะครับ น็อตแท้นะครับของ ที พี ไอ นะครับ ของเราก็จะมี สี่สิบ มิลนะครับ น็อตยาวอยู่ประมาณ สี่สิบ มิลนะครับไม่โฟกัสใช่ไหมเนี่ยโฟกัสไหมเนี่ย ซึ่งพอเราลองเข้าไปปุ๊บมันก็จะทำให้ล้อเนี่ยดันออกมาพอดีซุ้มนะครับแล้วเราก็ต้องใช้น็อตยาวเท่านั้นนะน็อตเดิมอ่ะ พอระยะที่มันยาวขึ้นใช่ไหมมันใส่ไม่ได้มันก็ต้องใช้น็อตยาว เพื่อที่จะไปประกบกับตัวล้ออีกพอโดนล้อเข้าไปอีกปุ๊บมันก็จะเหลือเกลียวอยู่ประมาณ ประมาณนี้ มันถึงจะใส่พอถูกไหมเดี๋ยวล้อมันจะมาแทนตรงเกลียวตรงนี้ แล้วตรงนี้เป็นเดือยด้านในนะครับ เนี่ยมันก็จะอยู่ทรงประมาณเนี้ยระยะที่จะเข้าเดือยเนี่ยเพราะมันเลยต้องเปลี่ยนน็อตถ้าเป็นน็อตสั้นปุ๊บมันจะทู่เนี่ยเห็นไหมระยะมันจะไม่พอต้องเปลี่ยนน็อตนะครับแล้วเราก็ต้องใช้น็อตที่ค่อนข้างที่จะรับแรงบิดได้สูงหน่อยนะครับ อันเนี้ยแรงบิดมหาศาลใช้ได้เลย สองถึงสามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหลือๆตัวนี้ก็เป็นงานอลูกึ่งใหม่นะครับตามออเดอร์สเปคหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสิบสองได้หมดรวมถึงหนึ่งร้อยสิบสี่แต่หนึ่งร้อยสิบสี่จริงๆก็ไม่ต้องเปลี่ยนน็อตพวกนี้เพราะว่ามันเป็นน็อตเดิมนะครับก็แค่เราเปลี่ยนน็อตตัวผู้ด้านในให้มันยาว ให้มันยาวออกมานะครับแล้วก็ ทำแบบวิธีเดียวกันได้นะครับก็คือใช้ตรงนี้ลองได้ หรือจะเป็นอะแดปเตอร์เลยก็อย่างนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่ลูกค้า ต้องการนะครับ พวกนี้ก็เป็นงานสร้างที่มีปลอกกันสั่นนะครับรถยุโรปได้หมดนะครับก็ประมาณนี้เอาเป็นว่าใครที่สนใจ สอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้น็อตเนี่ยจะอยู่ตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับน็อตแท้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อตัวนะ ก็เอาไว้เป็นหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ อยากใส่พวกอะแดปตรงอะแดปเตอร์ ที่เป็นสำเร็จรูปก็ใส่ได้แต่ถ้าใครอยาก ใส่ที่เป็นงานสร้างเท่านั้นนะย้ำว่างานสร้างที่ ไม่ใช่สำเร็จรูปนะพวกนี้ยุโรปใส่ได้เลยแต่ถ้างานสำเร็จรูปแล้วมี spacer แบบนี้อยากให้มีปลอกกันสั่นด้วยก็สอบถามเข้ามาได้เลยเช่นกันนะครับ ตัวสองร้อยห้าสิบนะครับ ตัวนี้ตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ตัวนี้ตัวละร้อยนะครับ ตัวนี้ตัวละสองร้อยนะครับ ตัวนั้นตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ โอเคเอาไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหา อุปกรณ์พวกนี้เสริมรถเสริมล้อให้หล่อขึ้นให้สเปคมันได้หรือว่าล้อมันไม่สั่นสอบถามเข้ามาได้ที่นครทรัพย์ยางยนต์นะครับ เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 เก้าสวัสดีครับซูมซูม นี่งานเนียนนะครับ จัดเลยนะครับ Perfect.